สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะคะ ให้ท่านได้รับชมและจับจองกันค่ะ หรือจะซื้อเก็บไว้ปล่อยเช่าก็มีรายได้นะคะ มีห้องเช่าอีกสามห้องค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยว เจ็ดสิบ ตารางวา และมีห้องเช่า สาม ห้องอีก หกสิบเก้า ตารางวานะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวาค่ะ ปรับลดราคาจาก สองล้านห้าแสน บาท ซื้อเดือนกรกฎาคมปี หกแปด นี้ เจ้าของลดราคาให้เหลือ สองล้านสามแสน บาทค่ะ เจ้าของขายเองเลยนะคะ อยู่ริมคลองซอย ห้า เส้นโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรค่ะ ทำเลโคตรดีเลยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งสาธารณูปโภคที่ครบครัน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้กับ ดี ไอ วาย ไทยฟู้ด และกำลังจะมี CJ mall สาขาแรกในกำแพงเพชรก็กำลังจะมานะคะ และก็กำลังจะมีโรงพยาบาลเอกชนเปิดใหม่ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ทำเลทองเลยนะคะ ปล่อยไว้ในอนาคตนี่กำไรเห็นๆเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดเข้าชมแปลงจริง ต้องการตรวจสอบเอกสารต่างๆ คุยเจรจาโดยตรงกับเจ้าของตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โน๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ